งานถูกก๊อปฟ้องค่าเสียหายได้หลักแสน
เริ่มจากเมื่อต้นปี มีคนแจ้งว่าเจอปฏิทินรูปแบบเหมือนของ Mimi's Plan
เราก็ลองเทียบดูตามนี้ หัวข้อเดียวกัน เรียงเหมือนกันเป๊ะ คนทำเคยซื้อปฏิทินเราด้วย เลยชัวร์ว่าเขาจงใจเลียนแบบค่ะ
วันที่ทราบเรื่อง
อีกฝ่ายเตรียม restock พอดี เราเลยรีบโพสต์เตือน เพราะมีคนที่เข้าใจผิดว่าอันนั้นเป็นของ Mimi's Plan ด้วย
แล้วก็ส่งจดหมายแจ้งเตือนอีกฝ่าย สาม ข้อ
ยุติการผลิต ลบรูปฝั่งเขาออกทั้งหมด แล้วก็โพสต์ขอโทษ
เดิมทีเราต้องการแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าต้นปีงานยุ่ง
มีมี่อยู่ภูเก็ตด้วย เลยไม่อยากถึงขั้นต้องขึ้นไปศาลที่กรุงเทพ อีกฝ่ายก็ทำตามนะคะ แต่ลบรูปไม่หมด ที่โพสต์ก็ไม่เชิงขอโทษเท่าไหร่ แถมเขาส่งจดหมายชี้แจงกลับมา ยาวตั้ง สี่สิบหก หน้าแน่ โดยตำหนิเรื่องจดหมายแจ้งเตือนจากฝั่งเรา ขีดแดงๆมาให้ว่าแต่ละข้อเราผิดยังไง เหมือนครูตรวจการบ้านเลย หนึ่ง ชื่อเรื่องผิด สอง ชื่อผู้รับไม่ควรใช้ชื่อ user สาม ไม่ระบุกฎหมายให้ชัดเจน สี่ สะกดชื่อบริษัทตัวเองผิด
เออ อันนี้เราก็ไม่ได้ละเอียดจริงค่ะ สารภาพว่าให้ จี พี ที เขียนแทน ก็ต้นปีงานเยอะไม่อยากเสียเวลาเยอะนะคะ
ที่เขาพิมพ์ยาวๆ จับใจความสั้นๆได้ว่า เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ให้กำลังใจเราผลิตสื่อดีๆต่อไป เน้นตัวหนาชื่อบริษัทที่ถูกต้องให้เราด้วยแน่ ชี้แจงมีจริงๆแค่เจ็ดหน้า ที่เหลือเขาแนบภาคผนวก เป็นกฎหมายให้เราศึกษาเพิ่มตั้ง สามสิบเก้า หน้า สารภาพว่าไม่ได้อ่านค่ะ ถ้าว่างเราเอาเวลาไปเคลียร์กองดองดีกว่า หนังสือสนุกๆเราเพียบ อะ เขาไฮไลท์มาให้ด้วยแน่ อ่านหน่อยสิ ลิขสิทธิ์ไม่ครอบคลุมถึงความคิดขั้นตอน บาบาบา อีกอันก็บ่ายเบี่ยงว่าใช้ในการสอน แต่เรามีหลักฐานเพียบเลยนะว่าเขาทำเพื่อกำไร
เป็นเพื่อนๆ ได้รับคำชี้แจงแบบนี้จะทำยังไงเหรอคะ มิมี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอการตอบกลับแบบนี้
เหมือนพยายามชักแม่น้ำทั้งห้า ยืดยาว ทั้งที่พิมพ์ขอโทษสั้นๆก็ได้ ง่ายกว่า แถมดูจริงใจมากกว่าอีก ไหนๆเขาก็อยากให้เรารู้กฎหมาย แต่เราขี้เกียจอ่านอันนี้ เลยติดต่อทนายให้จัดการแทนค่ะ
ที่จริง มิมี่ปรึกษาคนรู้จักด้วย เกินครึ่งเขาบอกว่าไม่คุ้มหรอก เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน
แถมปฏิทินมันก็คล้ายๆกัน มีตารางวันที่ บอกวันหยุดคงจะเรียกร้องสิทธิ์ยาก
สารภาพว่าฟังแล้วใจแป้วเลยค่ะ
แต่ในใจเรารู้ดี คนออกแบบอยากให้งานตัวเองมีเอกลักษณ์อยู่แล้ว ซึ่งมันค่อนข้างยากในยุคนี้ที่แค่บอก เอ ไอ ก็ทำรูปให้ได้ แต่คนเรากว่าจะดีไซน์ออกมาอันนึง มันคือการสั่งสมประสบการณ์ ลองผิดลองถูกมาหลายปี มีมี่เองชอบจดมาตั้งแต่เด็ก สรรหาสมุดแบรนด์ดังจากทั่วโลกมาลองฝึกเขียนหลายๆแบบ กว่าจะตกตะกอนเป็นดีไซน์ในแบบของเรา ไหนจะค่าฮาร์ดแวร์ ค่าซอฟต์แวร์ ลงทุนเงินกับเวลาไปเยอะ เลยมั่นใจว่าปฏิทินอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Mimi's Plan เพราะเราตั้งใจต่อยอดจากสมุดมินิบูโจ รุ่นฮิตของเราที่ทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด